สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ กับคุณครูนุชค่ะ วันนี้มาเจอกันในหัวข้อพระไตรปิฎกค่ะ พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากเป็นหลักฐานทางพระพุทธศาสนาที่บันทึกหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ศึกษาและนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โดยพระไตรปิฎกนั้นแบ่งออกเป็นสามหมวดด้วยกันค่ะ หมวดที่หนึ่งว่าด้วยเรื่องพระวินัยปิฎก หมวดที่สองว่าด้วยเรื่องพระสุตตันตปิฎก และหมวดที่สามว่าด้วยเรื่องพระอภิธรรมปิฎก พระวินัยปิฎกจะกล่าวถึงระเบียบวินัยของพระภิกษุและภิกษุณี ซึ่งมีทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ สอง พระสุตตันตปิฎกจะว่าด้วยเรื่องของพระธรรมเทศนาทั่วๆไป มีประวัติและท้องเรื่องประกอบ มีทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์เช่นกันค่ะ และสาม พระอภิธรรมปิฎกเป็นหมวดที่ว่าด้วยเรื่องของข้อธรรมล้วนๆ ไม่มีประวัติ ไม่มีท้องเรื่องอื่นประกอบ มีทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ และสำหรับคลิปนี้ หวังว่านักเรียนจะสามารถนำไปใช้ในการทบทวนบทเรียนแล้วก็ศึกษาค้นคว้าในการทำใบงานได้นะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ